วันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ณ โรงแรมราชสุภมิตร ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี เวลา 9 นาฬิกา ร้อยตำรวจเอก พงษ์บัณฑิต ปิ่นสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรี มอบหมายให้ พันจ่าเอกวิรัต รำจวนเกียรติ รองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานเปิดการอบรมให้ความรู้เครือข่ายพลเมืองช่วยเหลือ และสังเกตการณ์การเลือกสมาชิกวุฒิสภาของจังหวัดกาญจนบุรีทั้ง 13 อำเภอ ซึ่งจะมีการเลือกในระดับอำเภอในวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 และระดับจังหวัดในวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ในการอบรมครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายนิรันดร์บุญราช หัวหน้ากลุ่มงานจัดการเลือกตั้งและการมีส่วนร่วม นายปิยกุล ขุเกต พนักงานสืบสวนและไต่สวนปฏิบัติการ นายธนกิจสนองสิทธิ์ พนักงานการเลือกตั้งชำนาญการ นายมนชัย วาดไทยสงฆ์ พนักงานการเลือกตั้งปฏิบัติการ เป็นวิทยากรในการบรรยาย ทั้งนี้ได้มีผู้เข้าร่วมอบรมอย่างมากมาย ประกอบด้วย ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยทั้ง 13 อำเภอ หรือสสปชต. และนักจัดรายการวิทยุดีเจประชาธิปไตย การอบรมครั้งนี้จะได้นำไปปฏิบัติในการสังเกตการณ์การเลือกสมาชิกวุฒิสภาของจังหวัดกาญจนบุรีสืบต่อไป